แม่ครัวคนดี วันนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหม ลองได้แค่นี้ <laughs> ตะไคร้ลงไปแล้ว หัวหอมลงไปแล้ว เมนูอะไรนะวันนี้ ใบมะกรูด ติ๊กตอกติ๊กตอกมีปลาด้วย ต้มยำปลานะจ๊ะ เฉลย วันนี้เป็นต้มยำปลากระพง ปลากระพงมีรอเรือด้วยนะคะ เรื่องเอ่อคำจริงเขาไม่มีรอเรือ แม่จ๋าเติมรอเรือให้ตลอดนะคะ เป็นต้มยำปลากระพงจ้า วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำปลากันก่อน ต้มน้ำต้มเครื่องไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอเดือดแล้วเราก็จะเอาปลาที่เราทำเนี่ยใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวหั่นปลาแล้วก็เดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็เอาไปลงหม้อกันเลยจ้า อ่ะล้างเสร็จเรียบร้อย อัญเชิญลงหม้อ อัญเชิญคุณปลากระพงลงหม้อไป แล้วเดี๋ยวสักครู่เราจะอัญเชิญลงท้องของเรา ช้อนฟองเขาออก สักเล็กน้อย พอเป็นพิธีกรุบกริบ <laughs> ทีนี้เราก็จะปรุงรสนะ ปรุงรส ปลาที่แม่จ๋าต้มลงไป แม่จ๋าไม่ได้คนเนาะ เขาเห็นเขาบอกมีเคล็ดลับว่าต้มปลา เอาปลาหย่อนลงไปในหม้อยังไม่ให้คน แม่จ๋าก็ไม่คนนะคะ อันนี้ก็มาปรุงรสจ้ะ ใส่เกลือ ใส่ ชูรส ใส่ เอ่อ มะขามนะคะ อันนี้เป็นมะขาม เอ่อ มะขาม น้ำมะขามอะ ที่เขาทำเป็นขวดขายนะคะ ใส่น้ำมะขามเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ต้มยำก็ต้องมีเปรี้ยวใช่ไหม นะ เดี๋ยวเราก็จะไปเติมขาดเหลืออะไร เดี๋ยวเราไปเติมอีกทีนึงนะคะ ข้างนอก อันนี้ก็เติมพอเป็นพิธีเป็นรสชาติกลางๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ท่านชายกินด้วยนะคะ ท่านคุณชายท่านนะคะ <laughs> คุณสา โอ้ยลืม จริงๆต้องใส่ แม่จ๋าจะใส่มะขามไป ตอน เอ่อ ต้มน้ำต้มเครื่อง ลืมใส่ ใส่ตอนนี้ แล้วก็ใบกะเพราจ้า แม่จ๋าชอบนะคะ ต้ม เอ่อ ต้มใส่ใบกะเพรา เขาเรียกแบบเป็นต้มปลาป่าเนาะ ต้มปลาป่าบ้านเรา นะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ต้มปลากระพงของเรานะจ๊ะ ก็เดี๋ยวรสชาติอื่นๆ อันนี้ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ทุบพริกทุบอะไรใส่นะ เพราะจะทำเป็นรสชาติกลางๆ ทำรสชาติให้คุณสาได้กินด้วย เดี๋ยวเราไปใส่พริกข้างนอกกัน ตอนที่เราจะกิน เอาละ ทีนี้เดือดปุดปัดปุดปัดปุดปัดละ โอ้โห ซดโล่งคอดีจังเลยแหละ ต้มปลา แต่ว่ากินต้มปลานี่ก็นะคะ อย่างว่าเนาะ มันต้องระวังกล้าง ระวังก้าง เอ๊ะ ยังไง ลิ้นนี่คอยจะกระดกทุกทีเลย ลิ้นนี่ไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะ <laughs> กลัวดีจัง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินต้มปลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินต้มปลาด้วยกันนะ ใครว่างๆ เดี๋ยวแวะมานะคะ ผ่านบ้านแม่จ๋ามาแวะเลยนะคะ กินต้มปลากันวันนี้ ใครมีอะไรก็หิ้วติดไม้ติดมือมาด้วย มากินรวมกันเด้อ เอาละจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะ เราก็ทำต้มปลากันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปกินด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วไปเจอกันในคลิปกินนะคะ โอเค ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มีความสุขทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ไปก่อนแล้วจ้า